ขณะที่เดินชมห้องต่างๆในวัดอยู่นั้น โคนันก็สังเกตเห็นห้องที่มีกุญแจคล้องอยู่ พระคันเนนก็ร้องห้ามไม่ให้เข้าไป แต่เรื่องอะไรโคนันจะฟังให้เสียเวลาล่ะ หลังจากที่เดินเข้าไปในห้องแล้ว ก็พบว่าเพดานของห้องนี้สูงปรี๊ดเลย โมริถามพระคันเนนว่า เนี่ยมันเป็นห้องอะไร แต่พระคันเนนก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่อยากจะบอก พระชูเนนเลยตอบแทนว่า เมื่อก่อนห้องนี้เป็นหอสำนึกตน โคนันก็ถามต่ออีกว่า แล้วตรงผนังห้องตรงนี้ทำไมสีมันต่างจากที่อื่นล่ะ พระชูเนนก็อธิบายต่อว่า ตรงนั้นมันพังตอนเกิดคดีเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่อธิบายยังไม่ทันที่จะเข้าใจ พระคันเนนก็ห้ามพระชูเนนเล่าต่อ เลยอดรู้เลย ในตอนนั้นรันก็ได้ยินเสียงน้ำตก พระคันเนนจึงพาพวกโมริขึ้นมาดูน้ำตกที่ไหลลงมาจากบนภูเขา มีกลีบดอกซากุระไหลลงมาพร้อมน้ำตกด้วย สวยจังเลย เมื่ออาหารเย็นพร้อมแล้ว ทุกคนก็กำลังกินข้าวร่วมกันอยู่ โคนันก็ได้ถามถึงเรื่องคิริเทนงูว่ามันคืออะไร เมื่อทุกคนที่กินข้าวอยู่ได้ยินก็ต่างพากันตกใจ พระคันเนนก็ได้ถามโคนันไปว่าไปรู้เรื่องนี้มาได้ยังไง หลวงพ่อก็พูดว่าอาตมาพลั้งปากบอกไปเองล่ะ ว่ากันว่า มันเป็นปีศาจที่ชอบลักลอบเข้ามาในคืนที่ฝนตกหรือว่าในวันที่หมอกปกคลุมหนา ปีศาจนี่มีพลังเยอะมหาศาล มันชอบพาร่างของหญิงสาวไปแขวนไว้บนต้นไม้ แล้วทำการแทะกินเนื้อของเหยื่ออย่างน่าสยดสยอง พระโมคุเนนที่นั่งเงียบฟังอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า แต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่าก็ได้นะ เพราะเมื่อ2 ปีก่อนมันเกิดเรื่องประหลาดขึ้น โคนันเลยเสนอว่าให้เล่าเรื่องคดีให้คุณลุงฟังดีกว่าไหม เพราะว่าคุณลุงเป็นถึงยอดนักสืบโมริโคโกโร่เลยนะ ไม่ว่าคดีอะไรก็ไขได้ทั้งนั้น พระทั้ง4คนต่างพากันตื่นเต้นและกำลังจะเริ่มเล่าเรื่อง หลวงพ่อก็เกรี้ยวกราดทันที สั่งห้ามไม่ให้พวกพระพูดเรื่องนี้ และอาหารเย็นมื้อนี้ยุติพอแค่นี้ แยกย้ายกันไปนอนได้แล้ว แล้วก็หันมาบอกกับโมริต่อว่า อาตมาให้พวกคุณอยู่ได้แค่คืนนี้ พรุ่งนี้พวกคุณต้องออกไป พูดจบเจ้าอาวาสก็เดินหนีไป ทิ้งให้โคนัน รัน และโมรินั่งงงกันอยู่